ในสังคมปัจจุบันเป็นสังคมยุคไอที เป็นโลกที่กว้างใหญ่ไร้พรมแดน เราสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งมีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือสำคัญ ซึ่งช่วยอำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการทำงานด้านการส่งข้อมูลข่าวสารระหว่างที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง ทั้งที่อยู่ในรูปแบบของสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาพเสียงหรือตัวอักษรได้อย่างรวดเร็วฉับไวทันเวลาที่ต้องการ หากแต่ในปัจจุบันมีการใช้คอมพิวเตอร์ในทางที่ไม่เหมาะสม เช่นการนำไปเผยแพร่ภาพลามกอนาจาร นำไปตัดต่อเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งทำให้ผู้อื่นเสียหายปลอมแปลงข้อมูลของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของ การก่อกวนทำร้ายผู้ใช้คอมพิวเตอร์หลอกลวงก่อการร้ายเป็นต้น ฉะนั้นทางกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศหรือกระทรวง ไอ ซี ที ในฐานะผู้รับผิดชอบได้ร่างกฎหมายใหม่ ออกมาบังคับใช้นั่นคือ พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาตั้งแต่วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ และได้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยเรามีความจำเป็นที่จะต้องมาทำความรู้จักกับคำนิยามที่เกี่ยวข้องกับพรบว่าด้วยการกระทำเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ระบบคอมพิวเตอร์ หมายความว่าอุปกรณ์หรือชุดอุปกรณ์ของคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมการทำงานเข้าด้วยกัน โดยมีการกำหนดคำสั่งชุดคำสั่งหรือสิ่งอื่นใดและแนวทางการปฏิบัติงานให้อุปกรณ์หรือชุดอุปกรณ์ทำหน้าที่ประมวลผลข้อมูลโดยอัตโนมัติ สอง ข้อมูลคอมพิวเตอร์ หมายความว่าข้อมูลข้อความคำสั่งชุดคำสั่งหรือสิ่งอื่นใดบรรดาที่อยู่ในระบบคอมพิวเตอร์ในสภาพที่ระบบคอมพิวเตอร์อาจจะประมวลผลได้และให้ความหมายรวมถึงข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ตามกฎหมายว่าด้วยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ สาม ข้อมูลจราจรทางคอมพิวเตอร์ หมายความว่าข้อมูลเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารของระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งแสดงถึงแหล่งกำเนิดต้นทาง ปลายทาง เส้นทาง เวลา วันที่ ปริมาณ ระยะเวลาชนิดของการให้บริการอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารของระบบคอมพิวเตอร์ สี่ ผู้ให้บริการ หมายความว่าผู้ให้บริการแก่บุคคลอื่นในการเข้าสู่อินเทอร์เน็ต หรือให้สามารถติดต่อถึงกันโดยประการอื่น โดยผ่านทางระบบคอมพิวเตอร์ ทั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นการให้บริการในนามของตนเองหรือในนามหรือเพื่อผลประโยชน์ของบุคคลอื่น ห้า ผู้ใช้บริการ หมายความว่าผู้ใช้บริการของผู้ให้บริการไม่ว่าต้องเสียค่าใช้จ่ายบริการหรือไม่ก็ตาม หก พนักงานเจ้าหน้าที่ หมายความว่าผู้ซึ่งรัฐมนตรีแต่งตั้งให้ปฏิบัติการตามพระราชบัญญัตินี้ เจ้าของไม่อนุญาตให้เข้าสู่ระบบของเขาและเราแอบเข้าไป การที่เราแอบไปใช้คอมพิวเตอร์ของผู้อื่นโดยที่เขาไม่ได้อนุญาตให้ใช้งาน เขาอาจจะมีการป้องกันด้วยรหัสผ่าน หรืออาจจะเปิดคอมพิวเตอร์ทิ้งไว้ โดยที่เขาไม่ได้อนุญาตให้เราเข้าไปใช้งาน แต่เราแอบไปใช้โพสต์หรือแชทโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของ เราจะมีความผิดทันที ความผิดนั้นก็คือ จำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ แอบไปรู้วิธีการเข้ารหัสของผู้อื่น แล้วนำไปบอกให้คนอื่นรู้ การที่เราแอบไปรู้รหัสผ่าน หรือแอบไปรู้วิธีการเข้าสู่ระบบที่เขาป้องกันไว้ โดยที่เขาไม่อยากให้คนอื่นเข้าไปใช้งานของเขา ถ้าเราแอบไปรู้ และนำข้อมูลเหล่านี้ไปโพสต์บอกเพื่อน หรือเป่าประกาศ ซึ่งความผิดนั้นก็คือ จำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ การดักข้อมูล โดยมิจฉาชีพ การที่เราไปดักรับข้อมูลของผู้อื่น ระหว่างการส่งข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์ และข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นไม่ได้มีไว้เพื่อประโยชน์สาธารณะ ถือว่ามีความผิด โดยความผิดนั้นคือ จำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ การเผยแพร่ภาพ ตัดต่อ ดัดแปลง ผู้ใดนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่ประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่ปรากฏเป็นภาพของผู้อื่น และภาพนั้นเป็นภาพที่เกิดจากการสร้างขึ้น ตัดต่อ เติม หรือดัดแปลง ด้วยวิธีการอิเล็กทรอนิกส์ หรือวิธีการอื่นใด ทั้งนี้โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น ถูกเกลียดชัง หรือได้รับการอับอาย ต้องระหว่างโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับสแปมเมล ไม่ว่าจะเป็นการส่งข้อมูลทางอีเมล ทางแชทบ็อกซ์ก็ตาม โดยมีการปกปิดแหล่งที่มา หรือก่อกวนผู้อื่นโดยปกติสุข เช่น สแปมเมล ก็ถือว่ามีความผิดโทษ ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ในส่วนต่อไปนี้ ผู้ให้บริการเก็บรักษาข้อมูลทางคอมพิวเตอร์ เพื่อประโยชน์ของผู้อื่นได้แก่ผู้ให้บริการข้อมูลคอมพิวเตอร์ เช่น อีคอมเมิร์ซ หรือพวกเว็บเซอร์วิสเป็นต้น โดยหน้าที่ของผู้ให้บริการตามพรบกำหนดให้มีการเก็บข้อมูลการเข้าใช้ระบบคอมพิวเตอร์ของผู้ใช้บริการไม่น้อยกว่า เก้าสิบ วัน เพื่อใช้ในการติดตามผู้กระทำความผิดมาลงโทษ ถ้าผู้ให้บริการรายใดไม่ปฏิบัติตามมีโทษปรับสูงสุด ห้าแสน บาท นอกจากนี้มีส่วนที่เกี่ยวข้องอีกส่วนหนึ่งก็คือ บทบาทของพนักงานเจ้าหน้าที่ ตามพรบว่าด้วยการกระทำเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ คือผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เป็นผู้มีความรู้และความชำนาญเกี่ยวกับระบบคอมพิวเตอร์ และมีคุณสมบัติตามที่รัฐมนตรีกำหนดมีหน้าที่ในการดำเนินการหาตัวผู้กระทำความผิด โดยสามารถแบ่งออกเป็นสองส่วนดังต่อไปนี้ คือ ส่วนที่เจ้าหน้าที่สามารถกระทำได้เลย และส่วนที่ต้องได้รับอนุญาตจากศาล โดยส่วนที่สามารถกระทำได้ โดยอำนาจหน้าที่มีดังนี้ ส่งหนังสือสอบถามเพื่อเรียกให้บุคคลที่เกี่ยวข้อง ให้ถ้อยคำเอกสาร ข้อมูลหลักฐานต่างๆ เรียกข้อมูลจราจรทางคอมพิวเตอร์
Traffic Data
จากผู้ให้บริการ สั่งให้ผู้บริการส่งมอบข้อมูลเกี่ยวกับการใช้บริการ ที่สามารถทำให้ระบุตัวผู้ใช้บริการได้ รวมไปถึงสามารถรับแจ้งความ สอบสวน สืบสวน ความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ตามพรบฉบับนี้ ส่วนที่ต้องได้รับอนุญาตจากศาลมีดังนี้ ทำสำเนาข้อมูลคอมพิวเตอร์ และข้อมูลจราจรคอมพิวเตอร์ สั่งให้มอบข้อมูลคอมพิวเตอร์ หรืออุปกรณ์ที่ใช้จัดเก็บข้อมูลคอมพิวเตอร์ และตรวจสอบระบบคอมพิวเตอร์ ข้อมูลคอมพิวเตอร์ หรืออุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง ถอดรหัสข้อมูลคอมพิวเตอร์ หรือสั่งให้บุคคลที่เกี่ยวข้องทำการถอดรหัส ยึดหรืออายัดระบบคอมพิวเตอร์ เท่าที่จำเป็นเพื่อใช้การสืบหาการกระทำผิด ระงับการเผยแพร่เว็บไซต์ที่มีข้อมูลกระทบกระเทือน
ต่อความมั่นคงขัดต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรม
สั่งห้ามจำหน่ายและเผยแพร่ ระงับการใช้งาน ทำลาย แก้ไข หรือกำหนดเงื่อนไขการใช้งาน ครอบครองเผยแพร่โปรแกรมที่ไม่พึงประสงค์
เช่น โปรแกรมแฮกระบบคอมพิวเตอร์ โปรแกรมไวรัส เป็นต้น